ครับผม ผมเดินมาเที่ยวตลาดเล็กๆ แห่งนี้นะฮะ จะมีแม่ค้านำสินค้ามาขายเล็กๆ น้อยๆ นะฮะ ตะกี้เห็นแวบๆ นะฮะ ที่ขายตอนนี้ก็คือส้มปลานะฮะ ส้มปลา ปลาส้ม การบรรจุอาจจะแตกต่างจากบ้านเรานะฮะ แล้วก็แตกต่างจากเมืองยอง ปกติส้มปลานี่จะเห็นใส่กระบอกไม้นะฮะ อันนี้จะเป็นส้มปลา ทางไทลื้อสิบสองปันนา นำมาวางขาย ถุงไหนก็หื้อนี่
ถุงไหน 10 หยวน
10 หยวนนะ อ๋อ
อันนี้มีพริกเกลือป่น
อ๋อ ถุงไหน 10 หยวนนะครับผม
เอาถุงมา
ถุงไหน 10 หยวน แล้วก็จะมีพริกให้ด้วย ส้มปลา ปลาส้มผมก็ยังไม่เคยเห็นนะครับผม แล้วก็ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไง ดูเขาซื้อขายกัน
โอ้ แค่นี้ นี่เลย
มีลูกค้ามาซื้อหนึ่งถุงนะครับ ส้มปลา ถุงละ 10 หยวนนะครับผม บ้านเราอาจจะเรียกปลาส้ม ที่นี่อาจจะเรียกส้มปลานะครับผม ดูครับ ตรงนั้นเขาจะขายถั่วนะครับผม เดี๋ยวเดินดูต่อ
相机啊，这个。
เขาพูดภาษาจีนใส่ผมนะ ผมฟังไม่รู้เรื่อง อันนี้สุกเหรอ สุกเหรอ สุกเหรอ
สุกเลย
ฮะ
สุกเลย นี่แหละ
เอาไปต้มเหมือนกันครับนะ
ต้ม
อันนี้ก๊อกนี่ก็
อันนี้ 5 หยวนนะ
5 หยวน 5 หยวนนะ อ๋อ อันนี้เอาไปต้มถึงกำนะ
เอาต้มแล้วเอาเกลือใส่
ขายมัดไหนก็คือนี่
2 หยวน
อ๋อ
ขอบคุณนะ
โอ้ นะครับผม เอาโซนมากะ
เอาโซนมา แต่เดียวผูก
ตอนแรกว่า อันนี้นี่มันใส่ผักหมูหอมเหรอ มันใส่ผักหมี่หอมเหรอ
อันเฮาใค่ใส่ก็ได้ ก็เฮา กำลังเฮาละอยู่เถิงอยู่กว้างนี่ อาจิได้ ยามาแล้วปี้นี่ก็ได้ ถ้ามาอยู่เฮือนนี่ก็มีผักป้อมมาเนี่ย ผักป้อมใส่เซาะนี่ก็ได้
โซะพริก โซะเกลือ โซะเกลือใส่
กำลังเฮาเลยอัน ใค่เซาะอีกก็เอาพริกปุ่นนี่วางเขาก็ เกาซุนกันก็ กาเฮามีผักป้อมก็ผักป้อมเขาพบเขาก็เกาซุนกันก็ได้ กำลังเฮาเลยอันใค่เซาะอีกก็อีกแบบปี้พริกปุ่นก็ได้ พริกปุ่นนี่ก็แคนมันมีวันนี้
อ๋อ พริกปุ่นก็จะ
แคน
อ๋อ ใส่ แคน ครับผม ตรงนี้เขาเรียกว่ามะแขว่นนะฮะ ก็เรียกเหมือนเราอยู่นะ
พริกปุ่นกับแคน
ถั่วเน่าพ้องนี่มีกะ
ฮะ
ถั่วเน่าอะ ถั่วเน่าแคบนี่มันใส่กะ เปิ้น
ใส่ ใส่
อ๋อ
ถั่วเน่า ไข่
ถั่วเน่า
เออ ถั่วเน่าไข่ใส่นี่
ก็หันตังเมืองยองก็เจอเขาจังซื้อไปขายมีนำ เจอที่เมืองฮานนี่เขาใส่บอกไม้ แต่เมืองยองนี่เขาเนอนี่ฟ้านี่ปอดลงอยู่ แต่มีนำรอ เขาใส่ถุงลงใส่ๆ หั้นไว้ อันนี้ถือว่าเป็นขายข้าวกันนะเนี่ย ก็ขายของ อ๋อ
ส้มปลา
ส้มปลาเนาะ